ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็ย่ำเสร็จไปแล้วหนึ่งรวงนะครับ ตอนนี้จอดพักกินข้าว ช่วงระหว่างรอปล่อยน้ำออกนะครับ น้ำมันเยอะนะครับ คลิปที่แล้ว ย่ำรวงแรกตามยาวไปอย่างนี้ฮะ โอ้โหน้ำเยอะ ย่ำมองไม่รู้เรื่องเลยฮะ แล้ว คลิปนี้ฮะยังอยู่ที่ย่ำนานะครับ จะย่ำขวางครับ เหลือย่ำขวางรวงสองเอาย่ำเฉพาะอีตรงที่ดินดำๆเนี่ยฮะ แล้วให้มันเละแล้วค่อยเอากระดานมาลูบครับ เดี๋ยว กินข้าวเพิ่งเสร็จ โอ้ ถาดหอบดินดีจังเลยฮะ ที่แรกก็ว่าไม่หอบไม่หอบ เดี๋ยวต้องทำอะไรกันโคลนซะหน่อย ไม่ให้ดินมันสาดขึ้นมาบนถาด ถาดเบาดีอยู่แล้วทำถูกแล้วครับ แต่เดี๋ยวต้องทำ หาแผ่นอะไรมาบังไม่ให้โคลนมันสาด ใส่ถาด ไม่งั้นมันอุ้มดินพออุ้มดินแล้วรถมันหนักครับ เดี๋ยวเหลือย่ำขวางไปงี้ฮะรวงสองแล้วก็เสร็จครับ แป๊บเดียวฮะ ตอนนี้ก็ ผมมาย่ำอยู่8 โมงกว่า ตอนนี้ก็9 โมงกว่า วิ่งแป๊บเดียวฮะ เดี๋ยวไปชมกันครับ สำหรับ รถนี่เป็นเครื่องเล็กนะครับ110อัพ120นะฮะ วงล้อก็31ใบ3 นิ้วครึ่งครับ เป็นรถ เครื่องเล็กนะฮะอย่าเอาไปเทียบ กับพวก104 105นะครับ แคมก็แคมเดิม นะฮะอันนี้มีแค่สปริงครับ เป็นรถเครื่องเล็กนะฮะ120นะครับ ก็วิ่งได้เท่าที่เห็นนะฮะ ก็วิ่งสนุกสนานไปนะครับไม่ได้รวดเร็วอะไรมากมายฮะ รถเครื่องเล็ก
ใหญ่เลย
โอเคครับตอนนี้ก็ย่ำเสร็จเรียบร้อยนะฮะหลวงสองก็แป๊บเดียวครับ เดี๋ยว ต่อไปก็เปลี่ยนมาใส่กระดานรูปเทือกนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงครับตอนนี้ผมก็ย่ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอถอดขุบครับ เอารถขึ้นมาเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ติดตามกันต่อในคลิปการลูบเทือกนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนใส่อุปกรณ์ลูบเทือกเลยฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ